าย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ชาติกำเนิดของคุณพ่อเขียนคำเขียนศรีดาราหรือคุณพ่อเสือ เกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2483 ที่บ้านหนองแคน ตำบลดู่ลาด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณพ่อผิว คุณแม่ป้องศรีดารา คุณพ่อมีพี่น้องร่วมท้องทั้งหมด 13 คนดังนี้ 1. ย่าคม 2. ปู่สมศรี 3. ย่าทุนมี 4. ย่าทองศรี 5. ย่ากลม 6. ย่าพั่ว 7. ย่าอ้วยังมีชีวิตอยู่ 8. คุณย่าเหลียน 9. ปู่ดม 10. คุณพ่อคำเขียนศรีดารา ผู้วายชน 11. คุณย่าบุญโฮมชัยสิทธิ์ยังมีชีวิตอยู่ 12. ย่าจงจิตอินทนาม และ 13 ย่าหนู คุณพ่อเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านดู่ลาด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี พอจบการศึกษาภาคบังคับในสมัยนั้น คุณพ่อออกมาช่วยครอบครัวทำงาน จนถึงวัยแต่งงานคุณพ่อได้แต่งงานกับคุณแม่บุญกองศรีดารา ท่านมีบุตรชายหนึ่งคน คือนายสมศักดิ์ศรีดารา ซึ่งทุกวันนี้นะครับ บุตรชายของคุณพ่อก็เป็นคนดูแลคุณพ่ออยู่เป็นประจำเรื่อยมา ปัจจุบันคุณพ่ออาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 98/1 หมู่ที่ 3 บ้านคำน้ำสร้าง ตำบลคำน้ำสร้าง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ ปกติคุณพ่อก็จะอยู่ที่บ้านคำน้ำสร้างมั่ง ไปอยู่ที่บ้านทรายทองมั่งนะครับ ท่านก็ประกอบอาชีพอย่างขยันขันแข็งนะครับ ดูแลลูกๆหลานๆ เหมือนที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น ท่านมีรอยยิ้มเป็นอาวุธร้าย คุณพ่อเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีไมตรีจิตเป็นอันดี จนเป็นที่รักใคร่ของลูกหลาน และคนในชุมชนและคนที่ได้สัมผัสกับคุณพ่อ ปกติคุณพ่อจะเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง ทำบุญทำทานตามกาลที่เหมาะสม แต่ด้วยวัยที่เริ่มชรา คุณพ่อก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วย เป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชน มีไข้บ้าง ลูกๆหลานๆก็พานำไปตรวจรักษา คุณพ่อก็พอทรงตัวอยู่ได้ แต่เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2567 อาการของคุณพ่อทรุดหนักลง จนกระทั่งเวลา 12:40 น.คุณพ่อคำเขียน ศรีดารา ได้จากลูกหลานอันเป็นที่รักไปด้วยอาการสงบ รวมสิริอายุของคุณพ่อได้ 84 ปี อย่างความโศกเศร้าเสียใจไม่ให้กับครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ลูกขอกราบเท้าพ่อที่แน่นิ่ง หัวใจลูกดำดิ่งจากยอด